ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมนะครับทนายวิเศษสุลาเนาะทนายความจังหวัดสกลนครวันนี้เราจะมาเล่าถึง ปัญหาที่เกิดขึ้นเนาะส่วนใหญ่ที่ปัจจุบันที่เกิดขึ้นก็จะเป็นเรื่องปัญหาการกู้ยืมเงินครับหลักๆก็คือ มีที่ดินแต่ ไม่มีเงินอยากได้เงินสักก้อนหนึ่งก็ไปกู้ยืมนายทุนเงินกู้นายทุนเงินกู้นี่โดยหลักก็จะใช้ วิธีการก็ มากู้เงินจริงแต่อาจจะให้ขายที่ดินให้เลยแล้วก็ เวลานั้นก็จ่ายเงินกู้ พร้อมกับดอกเบี้ยครบแล้วก็จะโอนคืนให้ไม่งั้นก็จะเป็นการขายฝากหรือเป็นการจดจำนอง อันนี้จดจำนองก็อาจจะไม่เท่าไหร่ก็โดยทั่วไปก็จดจำนองก็ตัวเลข ยอดเงินต้นที่ได้รับมากับตัวเลขในสัญญาจำนองก็อาจจะไม่ตรงกันบางส่วนอันนี้ก็เป็นที่เข้าใจโดยทั่วไปได้ ในส่วนของการขายฝากโดยปกติสินไถ่ ที่กำหนด อาจจะไม่ตรงกับ เงินจำนวนที่ท่านได้รับมา ถ้าไม่ตรงกันในจำนวนที่กฎหมายกำหนดที่ไม่เกิน15%ต่อปีนะสมมติว่ากำหนดสินไถ่อยู่ ไม่เกิน15%ต่อปีของเงินต้นที่ได้รับไปอันนี้ไม่มีปัญหาในส่วนนี้ถูกต้องตามกฎหมายแต่ในกรณีที่ สมมติว่าไปกู้เงินมา 200,000 นะ 200,000 บาทแต่ ในสัญญา ขายฝากกำหนด1ปีหรือ6เดือนอะไรพวกนี้กำหนดไว้อยู่ที่ 7-8 แสนอันนี้จะมีปัญหาแล้วเพราะว่า ถ้าคิดดอกเบี้ยก็จะเกินกำหนดกว่ากฎหมายกำหนดอันนี้เป็นการกู้ยืมเงินในลักษณะที่เป็นการขายฝากโดย <coughs> มีเจตนาที่จะขายฝากเพื่ออำพรางเงินกู้นะวิธีการต่อสู้คดีของลูกหนี้โดยส่วนใหญ่นะครับถ้าจะสู้คดีนะถ้าจะสู้คดีก็ในส่วนนี้ก็ต้องเก็บหลักฐานในส่วนของการรับเงินในส่วนเงินก้อนแรกแล้วก็หลักฐานในส่วนของการชำระดอกเบี้ยแต่ละเดือนนะครับ ที่จ่ายให้นายทุนนะครับ เก็บเอกสารไว้เก็บหลักฐานไว้ แล้วก็ ถ้าในกรณีนี้เราไม่ได้ฟ้องเพิกถอน สัญญาขายฝาก เราก็จะมี2ทางเลือกเนาะเราจะเป็นคนฟ้องเองหรือเปล่าถ้าฟ้องเพิกถอนสัญญาขายฝากก็ได้หรือเพิกถอนสัญญาจำนองหรือสัญญาซื้อขายก็ได้โดยที่มีหลักฐาน ก็คือในส่วนของหลักฐานการรับเงินในส่วนของหลักฐานการชำระดอกเบี้ยรายเดือนเนาะ มาเป็นหลักฐานในการต่อสู้คดีแล้ว ก็อาจจะมีพยานบุคคลร่วมด้วยเพื่อฟ้องเพิกถอนนิติกรรมอำพรางไม่ว่าจะเป็นนิติกรรม3ประเภทนี้นะครับ ก็สามารถฟ้องได้แต่ถ้าไม่ได้ฟ้อง ในกรณีถูกฟ้องดำเนินคดี จำนองก็จะเป็นฟ้องบังคับจำนอง ในส่วนของการขายฝากก็อาจจะเป็นฟ้องขับไล่ในส่วนของการขายซื้อขายที่ดินไปเลยก็จะเป็นฟ้องขับไล่เหมือนกันการต่อสู้คดีท่านต้องยื่นคำให้การต่อสู้คดีในประเด็นเรื่อง หลักๆนะเรื่องนิติกรรมอำพรางครับอันนี้ฝาก ท่านหลายๆท่านที่ยังมีปัญหาในส่วนนี้อยู่เอาส่วนเนี้ยเก็บไป คิดเก็บไปดูว่ารายละเอียดในการกู้ยืมเงินของท่านเป็นอย่างไรแล้วก็มีทางแก้อย่างไรหรือไม่อันนี้ถ้าจะให้ดีนะครับปรึกษาผู้รู้ปรึกษาทนายความที่ใกล้ตัวท่านนะที่ใกล้ตัวท่านว่าหาแนวทางออกอย่างไร เพื่อจะได้ท่านเนี้ยนะท่านจะได้ เสียค่าใช้จ่าย หรือชำระหนี้ในจำนวนที่ถูกต้องตามกฎหมายนะเป็นตามความเป็นจริงไม่ใช่ว่ายอดมันถ้ามันบวกเยอะเกินไปอันเนี้ยมันก็ต้องเข้าสู่กระบวนการการต่อสู้คดีแต่ถ้า ยอดมันพอยอมรับกันได้ ตามที่ท่านพอใจในระดับหนึ่งก็สามารถตกลงทำสัญญาประนีประนอมยอมความกับเจ้าหนี้ได้นะครับอันนี้ไม่ได้จำเป็นต้องต่อสู้คดีทุกคดีเนาะแต่ถ้ายอดมันเขาไม่ยอมกันนะการต่อสู้คดีก็ต้องเริ่มขึ้นในส่วนนี้ถ้าผลคดีออกมาว่าท่านเป็นฝ่ายชนะคดีท่านก็อาจจะไม่ต้อง เสียบ้านเสียที่ดินเนาะแต่ในกรณีฟ้องขับไล่ ทั้งแปลงไปให้เขาแต่ท่านก็อาจจะต้องชำระหนี้ตามยอดที่คงค้างชำระที่ศาลพิพากษาอีกทีหนึ่งแต่ไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ยอดที่ศาลตัดไม่ใช่ยอดที่ตามที่เขาฟ้องมา ในส่วนของการกู้ยืม เงินที่เป็นสัญญาจำนองก็เหมือนกันครับในลักษณะเดียวกันการต่อสู้เรื่องยอดหนี้ที่ท่านชำระไปแล้ว ตัดกับยอดหนี้จำนองตามสัญญาจำนองหรือตามสัญญาหรือตามยอดหนี้ที่ท่านได้รับเงินจริงเพราะว่ายอดหนี้จำนองก็อาจจะมีปัญหาอยู่สมมติว่าจำนอง 200,000 แต่ยอดจดจำนองอาจจะ 300,000 400,000 อันนี้ก็ต้องมีการต่อสู้คดีกันนะถ้าท่านพิสูจน์ได้ว่าท่านได้รับเงินแค่ 200,000 จริงอันเนี้ยสัญญาจำนองก็อาจจะเป็นโมฆะด้วยซ้ำ ก็แต่ท่านก็ยังมีหนี้ที่ต้องชำระบางส่วนนะครับแต่ถ้าเมื่อหักกับเงินต้นแล้ว หักกับดอกเบี้ยที่ท่านชำระมาเอาดอกเบี้ยมาหักกับเงินต้นแล้วถ้ามันเหลือน้อยเท่าไหร่ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับตัวท่านเองอันนี้ฝากไว้นะครับในกรณี การกู้ยืมเงินเนาะวันนี้เพียงเท่านี้ครับผม